ตรปัญญาคือกลับมาศึกษาตัวเอง ศึกษาเวลาทุกขเวทนาเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นอย่างไรสุขเวทนาเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นอย่างไรความง่วงเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นอย่างไรจะดับมันอย่างไรความขี้เกียจเกิดขึ้นอย่างไร แล้วเนี่ย การศึกษาโลกุตรปัญญาใครศึกษาเรื่องเหล่านี้สังเกตเรื่องเหล่านี้เฝ้าดูเรื่องนี้ได้มากที่สุดปัญญาของคนนั้นก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆไม่จำกัด นะแต่ส่วนใหญ่พอสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น เราไม่ตามศึกษาเราไปเป็นมันซะเราไปเสวยไปเสพมันซะ ความเพลินเกิดขึ้นแทนที่จะไปเห็นความเพลินอ๋อขั้นตอนเกิดความเพลินเป็นอย่างนี้ แต่เราเข้าไปในความพุบเลย หรือว่าไปทานอาหารอร่อยเราก็ทานเต็มที่เลยแทนจะรู้ว่าไอ้อาหารอร่อยนี่มันประกอบด้วยอะไรมันมาจากอะไรแล้วก็รสนี้เป็นรสอะไรและรสนี้แสดงตัวเป็นยังไง แล้วทำไมอาหารเหล่านี้เข้าไปแตะลิ้นแล้วทำไมน้ำน้ำลายมันออกเพราะอะไร เข้าไปเห็นอาการขบวนการ โลกุตตรปัญญาเกิดแล้ว ใช่ไหมแต่ส่วนใหญ่เราเป็นไง อร่อยแล้วลุยให้เต็มที่เลย <laughs> ใครมาเบรกไม่ได้ด้วยนะเออแล้วเพิ่มอีกขออีกสักถ้วยหนึ่งไปนู่นเลยนะนี่คือมันยากตรงนี้เอง เพราะมันมีอาสาทะอยู่คือมีรสชาติที่คอยแล้วเราก็ติดรสชาตินี้มาไม่รู้กี่ภพกี่ชาติมันก็กลายเป็นราคานุสัยโลภานุสัยที่เป็นตัวหนึ่งประกอบตัวหนึ่งของสุขเวทนาซึ่งจะได้ อาจจะมีเวลาในตอนกลางวันอาจจะให้ว่าให้ ให้ให้สุดให้สุดหมดเลย ดังนั้นจะเห็นว่าการที่เราทั้งหลายมีโอกาสได้มาศึกษานั่นคือมาบริหาร โลกุตตรปัญญา ส่วนใครจะบริหารได้มากน้อยแค่ไหน ให้บทเรียนเท่าๆกันอย่างที่ให้อยู่เนี่ยแต่ใครจะทำได้มากได้น้อยได้ลึกได้ตื้นได้หนักหน่วงแล้วก็ ผิวเผินขึ้นอยู่กับ อะไร คุณแบตมันหมดหรือว่า
Memory กำลังกำลังจะเต็มครับ
memory มันเต็ม นะ
กำลังจะ
อ๋อนะ เพราะฉะนั้นเองเราก็ต้อง ใช้เวลาเพื่อศึกษาเรื่องนี้จริงๆมัน ที่ความเพียรที่เรายกมือสร้างจังหวะเดินโยกม ทำเพื่ออะไร เพื่อเป็นการตรวจสอบว่าอะไรกำลังเกิดขึ้นน่ะ แต่เรายกมือไปเพราะอะไรเกิดขึ้นความง่วงเกิดก็ไม่รู้ความเบื่อเกิดก็ไม่รู้ ไอ้การยกมือกับเดินจงกรมมีประโยชน์ไหม ไม่มี <laughs> ฟาวไปเฉยๆทำทิ้งไปเฉยๆแต่ไม่ได้ใช้ ไอ้ตัวยกมือสร้างจังหวะเดินจงกรมเหมือนกับไอ้ อะไรนะหอคอยที่สนามบินน่ะ ที่มันมีอะไรหมุนอยู่ตลอดเวลา เขาเรียกอะไรนะ Signal Tower เนาะที่มันเป็นหอสัญญาณน่ะ สัญญาณบอกว่าเครื่อง จะขึ้นอย่างไรเครื่องจะลงอย่างไรเครื่องที่เข้ามาเป็นเรื่องของเครื่องของในเครือข่ายหรือนอกเครือข่ายเครื่องของข้าศึกศัตรูหรือมิตรอะไรเนี่ยตัวนี้จะรายงานออกมา สรุปผลมาที่หน้าคอมใช่ไหมเจ้าที่หน้าคอมก็จะรู้เครื่องนั้นขึ้นเครื่องนี้ลงเวลาเท่าไหร่เช็คจากนั้นหมดแต่ตัวนี้ทำงานตลอด ดูเหมือนไร้สาระใช่ไหม แต่มันบอกข้อมูลอะไรเพียบเลยนะ ฉันใดก็ดีไอการยกมือสร้างจังหวะเนี่ยเป็นสัญญาณ ให้เกิดสัญญาณภายในว่าอะไรกำลังเกิดขึ้นในกายในใจตัวเองแล้วตัวนั้นจะอ่านพออ่านปั๊บก็แก้ไข อันนี้มันมีความหมายอย่างนั้นนะ ถ้าหากว่าเรายกไปเดินไปแต่ว่าอะไรเกิดขึ้นก็ไม่รู้แสดงว่าสัญญาณเป็นไง มันไม่ได้คอนเน็กกับคอมพิวเตอร์ <laughs> มันฟรีเฉยๆเหมือนกับไอ้ ไอ้กังหันนะที่มันหมุนโดยที่มันไม่มีหมุนน้ำขึ้นมามันหมุนเฉยๆนะมันฟรีนะ <laughs> เพราะฉะนั้นวันนี้เป็น ค่อนข้างสุดท้ายนะถ้า